Honda City นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ZX ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะปี ศูนย์เจ็ด เองนะ ตัวรถจะเป็นสีออกบอลทอง เบาะด้านหลังนะคะ ยังสะอาดอยู่เลยนะคะ ขนาดรถปีเก่านะ ก็ยังสะอาดอยู่เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำรถราคาพิเศษพิเศษราคาอยู่ประมาณแสนต้นๆนะคะ เป็นรุ่น Honda City นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดห้า ZX ของเรานั่นเองนะคะ ตัวนี้นะปี ศูนย์เจ็ด เองนะอ่าตัวไฟของเขานะคะ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟตัว Halogen นะคะ ตัวนี้นะเป็นไฟ Halogen ตัวนี้นะ แล้วก็อ่ะกระจังหน้าของเขานะคะ ตัวนี้นะมีไฟตัดหมอกให้ กระจังหน้าตัวนี้จะเป็นเหมือนรังผึ้งนะคะ เป็น Honda เป็นเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ เป็นตัว City ZX นะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็ตัวรถจะเป็นสีออกบอลทองอ่ะตัวนี้นะคะก็จะเป็นล้อแม็กนะคะของ Honda เลยนะคะ เป็นล้อแม็กออกห้างจากโรงงานแบบนี้ไปเลยนะคะ ขอบ สิบห้า นะ ตัวนี้นะอ่ะเดี๋ยวดูด้านในกัน ตัวด้านในนะคะ ตัวนี้นะจะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ แล้วก็เป็นลายไม้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะคะ เป็นไฟฟ้านะ เบาะเบาะข้างในเนี่ยเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สะอาดเลย สีครีมนะ ตัวนี้เป็นสีครีมนะ ค่ะ ตัวนี้มาที่พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเจ็ด speed นะคะเจ็ด speed นะ มีแอร์แบ็กสองใบนะ แอร์แบ็ก เอ บี เอส ให้นะคะ ตัวนี้นะ เรือนไมล์ก็เรือนไมล์ก็เป็นโลโก้ของเขานะคะ เป็นของ Honda แล้วก็มาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่น นะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นวิทยุนะคะ เป็น ซี ดี ใส่ได้นะคะ คือออกห้างมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะ แอร์เย็นฉ่ำเลย ข้างในค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ เพราะว่าเป็นลายไม้ เกียร์ตรงนี้เป็นลายไม้หมดเลยนะคะไปเดี๋ยวดูด้านหลังดิ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะกว้างนะลูกค้านะเบาะข้างหลังนะคะ นี่กว้างมากเลยนะคะ ข้างในค่อนข้างที่จะกว้าง เบาะด้านหลังนะคะ ยังสะอาดอยู่เลยนะคะ ขนาดรถปีเก่านะ ก็ยังสะอาดอยู่เลยนะคะอ่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดูด้านหลังนะ ด้านหลังก็เป็นเครื่อง วี เทค ตัวนี้เป็นเครื่อง วี เทค นะ Honda City ตัว ZX นะ ไฟก็จะเป็นไฟออกชมพูชมพู เป็นไฟโดนัทนะคะ ตัวนี้ค่ะ ด้านหลังกว้างมาก คันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะลูกค้านะ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะคะ ข้างข้างหลังนี่ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆเลย ใส่ของได้เยอะ อันนี้ยางอะไหล่ นะคะ รถสวยแน่นอนค่ะคันนี้ไม่เคยแก๊สนะคะไปเดี๋ยวเราเปิดราคากันค่ะ ค่ะ Honda City นะคะ หนึ่งจุดห้า ตัว ZX เครื่อง วี เทค ของเรานะคะ ปี สองพันเจ็ด นะคะ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นเลยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ราคานี้นะคะเป็นราคาที่ซื้อเงินสดนะคะ ลูกค้าไม่สามารถนำไปจัดไฟแนนซ์ได้เนื่องจากรถของเราปีเก่าแล้วนะคะ ตัวนี้นะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ใครที่สนใจนะคะ แคปรูปแคปวิดีโอเรานะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สี่ สอง เก้า หนึ่ง เก้า สอง นะคะ หรือว่า add ไลน์นะคะ มาคุยกันเลยนะ ราคาโปรแบบนี้นะคะ อย่าพลาดนะคะ รีบเลยค่ะ